สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมเบิร์ดนครปฐมวันนี้มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับเหรียญยันดวงเศรษฐีนะครับ รุ่น สยบภัยนะครับ วัดลังหมันนะครับ ปีหกแปดนะครับ ฉลองอายุครบ ฉลองอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชานะครับ ทั้งชื่อรุ่นนะครับผมนั้นและเป็นยันใหม่เลยนะครับ แกะกล่องเลย นะครับ เป็นยันดวงเศรษฐีนะครับ เออนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อบอก แหมเห็นถามจังเลยนะขอกันจังนะ อยากได้เสร็จแบบ โชคลาภเงินทองมั้งนะหลวงปู่นี่เหนียวเยอะแล้วนะ เออนะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเหนียวของหลวงปู่นะครับ นี่เป็นเหรียญยันดวงเศรษฐีนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นนะครับ เป็นดวงเศรษฐีนะครับ เห็นไหมยันดวงเศรษฐีนะ จริงๆแล้วหลวงพ่อท่านจะเขียนว่าทันยันดวงเศรษฐีแต่ว่ามันเต็มนะครับ ก็เลยเขียนว่ายันดวงนะครับ นี่รุ่นสยบภัยนะครับนะนี่เป็นยันดวงเศรษฐียันส่วนคู่ นะครับ วัดลังหมันนะเออนี่ นะสวยงามเลยนะครับ สวยงามนะ นี่อายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับหลวงปู่แพ้วนี่ได้เลขสามหลักนะ เดี๋ยววันนี้นะ ใครที่จองไม่ทันผม เอามาแบ่งปันนะ แต่ขอบวกหน่อยหนึ่งนะครับผมนะ เพราะผมก็ซื้อบวกมานะครับพี่นะ เออนะ แต่โชคดีได้เลขสามหลักนะ ก็ชื่นใจกันไปนะครับผมนะ แล้ววันนี้มีเงินกับทองแดงมาแบ่งให้นะสำหรับท่านใดที่จองไว้นะครับ ผมจะจัดส่งพระ ในวันจันทร์นี้นะครับอ่าวันจันทร์นี้นะพรุ่งนี้จะส่งไม่ทันจริงๆพรุ่งนี้มีงานกฐินวัดลังหมันอ่ะขอเชิญชวนหน่อยนะครับ ท่านใดที่นะครับอยากมานะครับ ร่วมงานกฐินวัดลังหมันนะครับนะพรุ่งนี้นะครับวันที่สองนะครับวันที่สอง สองพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็เออผมขออนุญาตบอกบุญนะ ผมขออนุญาตบอกบุญนะครับ ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับผมบ้างนะจริงๆไม่ร่วมกับผมหรอกผู้ร่วมกับหลวงปู่นะครับ อันนี้นะครับ พี่รักนะขออนุญาตนะพี่รัก พี่รักก็คือผู้ที่ดูแลหลวงปู่เป็นลูกบุญธรรมหลวงปู่ในสงฆ์ นะครับ แล้วก็นะครับผมก็มีการสอบถามอาการเรื่อยๆกันอยู่อัปเดตอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมขอเชิญชวนแล้วกันนะครับ ผมนะเพราะผมคนเดียวก็ไม่ไหวนะ ผมก็สิบตันแล้วเนี่ย นะผมเองก็สิบตันแล้วนะครับนะ คือนะมีพี่รักก็ทักมามีใครสนใจบริบริจาคอาหารโคกระบือไหมเพราะว่าตอนนี้ คือตัวพี่รักท่านเองอ่ะคือ ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ไถ่ชีวิตโคกระบือของหลวงปู่เลยนะครับนะเพราะพี่รักต้องไปดูแลหลวงปู่นะครับหลวงปู่อยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับนะพี่รักท่านก็เลยนะครับ เอ่อก็คือสอบถามผมเนี้ยเพราะไม่มีใครดูแลเรื่องอาหารค่าอาหารนะ ผมก็เลยมาบอกบุญนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมก็ นะครับให้สิบตันแล้วนะครับก็คือเดี๋ยว ผมขออนุญาตเรียรายนะครับท่านใดอยากร่วมทำบุญกับผมนะครับหรือ หรือเป็นเจ้าของเองเลยนะครับเป็นเจ้าของแบบโรงโม่ข้าวโพดเองนะครับก็ สามารถติดต่อผมได้หรือท่านใดที่แบบเอ้ยเบิร์ตอยากจะบริจาคสักตันสองตันขอเอามาเองได้ไหมยินดีครับ มาที่ค่ายลูกเสือกำแพงแสนได้เลยแล้วโทรหาผมเดี๋ยวผมพาเข้าไป นะครับเอาไปให้ที่ศูนย์นะครับศูนย์ ไถ่ชีวิตโคบือของหลวงปู่นะครับที่ท่านดูที่ท่านได้ ไถ่ชีวิตมานะครับกว่าหกสิบกว่าตัวนะครับทั้งวัวควายนะครับผมนะนะครับก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องเยอะก็ได้นะคนละร้อยสองร้อยห้าร้อยก็ได้พี่นะขอแค่วงเล็บว่าเอ้ยเบิร์ดพี่อยากร่วมทำบุญนะเดี๋ยวผมนะครับสั่งข้าวโพดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะแจ้งให้ทราบนะแต่ถ่ายรูปมาให้ดูว่าพี่ผมได้รวบรวมเงินมาจำนวนเท่านี้นี้ได้บริได้สั่งข้าวโพดมา เท่านี้แล้วนะครับผมนะเออนะครับอยาก บอกบุญทุกท่านนะครับท่านใดอยากร่วมทำบุญนะครับอันนี้ชัดเจนนะพี่นะเนี่ย ชัดเจนผมนะครับเนี่ยหรือถ้าจะให้ดีผมไม่อยากได้เป็นปัจจัยผมอยากได้เป็นข้าวโพดเลย เป็นข้าวโพดเลยนะครับเออท่านใดอยากร่วมได้หมดนะครับตอนนี้ นะครับเออขอขออนุญาตบอกบุญก่อนนะ นะครับเพราะผมคนเดียวก็เยอะนะเออเฮ้ยแต่ผมโชคดีนะเมื่อวานผมรับปากหลวงปู่ว่าเออพี่รักว่าพี่รักเดี๋ยวผมช่วยสิบตันนะเดี๋ยวผมดูช่วยสิบตันนะพี่ใช่ไหมวันนี้เกิดอะไรขึ้นเออนี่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 เดี๋ยวดูอะไรเดี๋ยวดูอะไร ปั๊บนี่ให้ดูนี่เลยมับ พัว มับ พี่ดูดิเห็นไหม ซื้อมั่วๆถูกเลยพี่ดูดิ เนี่ยผมได้ค่าข้าวโพดหลวงปู่แล้วสิบตันนะครับนะผมก็บอกว่านะเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ข้าวโพดตอนนี้ตันแล้วประมาณพันสี่พันห้าไหมแต่ตอนนี้ฝนตกน่าจะแพงขึ้นเดี๋ยวผมต้องสอบถามอีกทีนะนี่เห็นว่าเห็นว่าดูดิมือสั่นเลย แค่เมื่อวานบอกเดี๋ยวพี่ร้านเดี๋ยวผมช่วยนะเดี๋ยวผมดูช่วยสิบตันนะ ดูดิโชคดีเลย <laughs> ก็อธิษฐานหลวงปู่หลวงปู่ขอให้หนู ถูกหวยนะหนูจะนำเงินมาสั่งข้าวโพดให้หลวงปู่ด้วยนะครับนะอืม จริงๆแล้วไม่เหลือละ <laughs> ให้ ให้ให้แม่ให้ภรรยาก็ <laughs> ก็เหลือค่าข้าวโพดพอดีเลย <laughs> นะครับก็เชิญชวนนะท่านใดอยากร่วมทำบุญนะครับนะ ซื้ออาหารนะครับบริจาคให้ วัวควายนะครับที่หลวงปู่ท่าน เมตตาไถ่ชีวิตมานะครับจากโรงฆ่านะครับนะจากโรงฆ่าเลยนะครับผมนะตัวล่าสุดคือน้องมีบุญใช่ไหมน้องบุญมีเออน้องบุญมีนะอันนั้นโชคดีที่พี่เขาไทยมานะครับจากโรงฆ่าสัตว์ไทยมาปุ๊บไม่กี่วันคลอดลูกเลยก็คือเป็น แม่ลูกอ่อนนะครับเอออันนี้ผมแจ้งให้ทราบนะครับใครอยากร่วมทำบุญคนละ ห้าสิบร้อยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะจดแยกว่าท่านใดทำเท่าไหร่เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะแจ้งให้ทราบว่าท่านใดบริจาครวมเท่าไหร่เท่าไหร่รวมเป็นเงินเท่าไหร่ ให้นะครับผมนะอ่ะมาวันนี้มาแบ่งปันพระเครื่องกันดีกว่าสำหรับท่านใดที่จองไม่ทันนะครับนะหรือท่านใดที่จองแล้วเดี๋ยววันจันทร์ผมจัดส่งให้นะครับผมนะวันนี้ผมได้เนื้อเงินมาสามเหรียญนะครับนะขอเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับนี่ครับ เหรียญยันดวงเศรษฐีนะครับรุ่นสยบภัยนะครับวัดลังมันนะครับนี่ครับเป็นยันสวยงามมากเลยนี่ครับโอ้โหดวงเศรษฐีเลย นะเออนะวันนี้พระออกเออผมเหมือนเหมือนดวงเศรษฐีจะขึ้นนะเดี๋ยวต้องไปหาเลี่ยมแขวนสักองค์และได้มาปุ๊บก็ถูกหวยเลยวันนี้นะครับนี่ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับองค์นี้ สี่พัน บาทนะครับผมนะนี่แบ่งปันกันเลยนะครับส่งฟรี นะ สี่พัน บาทจะส่งฟรีนะครับแล้วก็นะมีสามองค์ได้มาสามนะครับ อันนี้หมายเลขหนึ่งหกหกโอ้โหนี่ นะสวยๆเลยนะครับหนึ่งหกหกนะครับ สี่พัน บาทเช่นกัน นะครับต่อไปก็เป็นหมายเลขนี้ครับ หนึ่งห้าเจ็ดนะครับนี่ครับเหรียญละ สี่พัน บาทนะเลขสามหลักด้วย นะครับต่อไปครับเนื้อทองแดงผมได้มาแค่สองเนื้อนะเงินและทองแดงทองแดงได้มายี่สิบนะครับนี่ครับ นี่ ทองแดงเอาเหรียญละหกร้อยบาทนะครับเอาเหรียญละหกร้อยบาท นะครับนี่จัดส่งฟรี นะครับจัดส่งฟรีเหรียญละหกร้อยบาทนะ หรือท่านใดแบบเอ้ยเบิร์ดพี่อยากได้สักสิบเหรียญเนี่ยมีราคาพิเศษไหม ถ้าสิบเหรียญนะเอาไปห้าพัน เอาแค่ห้าเหรียญดีกว่านะพี่เดี๋ยวมันจะเยอะไป ห้าเหรียญเนี่ยผมคิดแค่เหรียญละห้าร้อยเออผมให้ราคาจองเลย นะครับห้าเหรียญผมคิดเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับนะเออนะห้าเหรียญสิบเหรียญคิดเหรียญละห้าร้อยเหรียญเดียวขอหกร้อยบาท นะครับจัดส่งฟรีนะครับไม่มีค่าจะส่งเพิ่มเติม นะครับอันนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับนะมีมาแค่ยี่สิบองค์นะครับใครไวใครได้แล้วกันเนาะ คนละเหรียญสองเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญหมดแน่ <laughs> นะครับอ่านี่นะนะครับนะได้มาได้มานะครับนี่เห็นไหม นี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญละหกร้อยบาท นะครับเอาเหรียญละหกร้อยบาทแล้วก็บางคนบอกพี่เบิร์ดผมอยากได้แบบพระราคาเบาๆมีไหม ร้อยเดียวเงี้ยมาผมให้นี่ครับเหรียญพุทโธ นะครับเหรียญพุทโธนะครับหลวงปู่แพ้ววัดลังหมันนะครับนี่ครับ เปลี่ยนเหรียญพุทโธอายุเก้าสิบแปดปีนะครับนี่ครับเหรียญพุทโธ นะ พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นนะครับอ่านะครับ ผู้รู้ผู้ตื่นนะครับนี่ครับพุทโธพุทโธพุทโธอายุยืนนะครับเก้าสิบแปดปี เหรียญนี้นะผมบอกเลยว่าประสบการณ์เยอะมากนะครับ นะอันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะแต่ไม่บอกว่าท่านเป็นใครนะพี่แซมเนี่ยเออขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่แซมนะ พี่แซมแกเล่าให้ฟังแกบอกว่าแกอะ ปกติแกแบบนับถือพระอยู่รูปเดียวเลยนะ พระอรหันต์รูปเดียวที่ท่านนับถือแต่ผมไม่ขอเอ่ยรูปแล้วกันนะ นะจนเวลาผ่านไปนมนานเลยนะครับแต่ท่านก็ไม่เคยแบบ ที่จะเสาะหากราบไหว้เกจิองค์ใดอีกเลยนะ วันหนึ่งนะครับ บุญพาวาสนาส่ง ให้พี่แซมได้มาพบกับหลวงปู่นะ แกมีธุระอะไรมาที่เมืองที่นครปฐมเนี่ยแล้วแกก็แวะมาที่วัดลังหมันนะครับแกก็มาตามภาษาแก นะครับแกก็มาเที่ยววัดนะแกไปว่าอาไปให้อาหารปลานะครับช่วงนั้น พอแกให้อาหารปลาเสร็จนะ เขาจะเขียนว่าอะไรนะเป็นกุฏิร่มเย็นเขียนว่าหลวงปู่แพ้วปวโรอายุเก้าสิบเก้าปีตอนนั้นนะตอนนั้นอายุเก้าสิบเก้า แกก็ เดินไปถามเลย ไปถาม คนที่ดูแลนะครับการปล่อยปลานะครับ ว่า ประมาณว่า หลวงปู่ท่านมรณภาพไปนานอย่างอะไรประมาณนี้นะครับนะ คนให้แบบหลวงปู่ยังอยู่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยยังอยู่กุฏิอยู่บนวิอยู่บนกุฏิเดี๋ยวเนี่ยหลวงปู่จะลงมาแล้วเดี๋ยวไปกราบไหว้ได้เลยเดี๋ยวไปไหว้ได้เลยนะพี่แซมเฮ้ย โอ้โห พระ บ้านนอกอายุเก้าสิบเก้าปียังมีชีวิตอยู่พี่แซมท่านก็เลย แกก็เลยแบบ รอกราบไหว้หลวงปู่ นะ แกบอกอันนี้แกเล่าให้ผมฟังเลยนะเออแกแกเล่าให้ผมฟังว่าแกก็นึกในใจว่าเฮ้ย พระบ้านนอกเนี่ย จะเทศเก่งแค่ไหนเอออะไรประมาณนี้ จะเทศหลักธรรมเก่งแค่ไหน พี่แซมแกก็นั่งฟังแกเล่าให้ผมฟังเลยว่าแกก็นั่งฟัง คำแรกที่หลวงปู่ท่านพูดมา พุทโธพุทโธพุทโธ พี่แซมบอก แกตบโต๊ะเลยปึ้ง แกบอก นี่แหละ พระแท้ นะแกพูดประมาณนี้เลยว่านี่แหละพระแท้ นี่แหละพระที่น่ากราบไหว้บูชา เชื่อไหมว่าแค่หลวงปู่ท่านใช้คำแค่ว่าพุทโธพุทโธพุทโธเพราะพี่แซมท่านแกเคยบวชไงแกเคยบวชเรียนแกเคยเป็นนาคหลวง นะเออเดี๋ยวพูดไปคนก็รู้จักแก <laughs> แกบอก แกเข้าใจเลยคือไม่ต้องอะไรเยอะเลยแค่คำว่าพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย แกเข้าใจเลยว่าความหมายคืออะไรแกบอกว่าพระองค์นี้แหละ พระแท้นะ จากที่แกไม่เคยแบบได้สนใจพระที่ไหนเลยอะไรเงี้ยแกแค่ได้ยินหลวงปู่ท่านพูดอย่างเงี้ย โอ้โห แกอิ่มเลยนะครับแกก็เลยได้เช่าเหรียญพุทโธเนี่ยนะเข้าเรื่องแหละพุทโธเหรียญเนี้ยให้ลูกชายแกแขวน และแขวนยันปัจจุบันเนี้ยนะครับอ่านี่นี่นี่แต่ผมไม่ขอเอ่ยเยอะนะเอาแค่นี้พอว่าพี่แซมนะครับ <laughs> นะนะครับเป็นพี่ชายที่แสนดีเลยนะครับ นะแล้วก็เวลาแกคุยกับผมนะแกก็พูดเสมอว่าเบิร์ต คนเราอะ ได้พบเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แกพูดอย่างนี้เลยแกบอกว่าเบิร์ตคนเราถ้าได้ที่ที่ที่ได้พบเจอกันเนี่ย ที่เบิร์ตได้เจอกับพี่ที่พี่ได้เจอกับเบิร์ตที่เราได้มาคุยกันได้มานับพี่นับน้องกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเบิร์ต มันต้องเป็นบุญภาวาสนาส่ง คนเราศีลต้องเสมอกันหรือใกล้เคียงกันถึงจะได้พบผ่านมาเจอกันมาเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีต่อกัน ผมก็ จริง ขนาดผมแค่ คนแบบ ถ้าเทียบเป็นคนคือตัวเล็กๆคือมดตัวหนึ่งอ่ะอืมนะ ได้พบกับพี่เขาอะ แล้วพี่เขาบอกว่าเบิร์ต เรียกพี่พี่นะเออนะเราจะได้สนิทกันนะ นะครับมีอะไรบอกพี่ได้นะครับอืม แล้วก็จริงผมก็เคยขอความช่วยเหลือแกที่ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังนะครับตอนลูกผมป่วยก็ได้แกนี่แหละ นะครับช่วยเหลือนะครับ มันเรื่องจริงนะเรื่องจริงเนี่ยเรื่องเนี้ยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่กี่ท่านที่อุปถัมภ์ผมแกก็บอกว่าเบิร์ต คนเราเวลาพบเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นบุญภาวาสนาส่ง เออนะครับ เอางี้ดีกว่านี่นี่ อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดราคาก่อน เอาองค์ละร้อยเดียวอันนี้ผมขอค่าส่งห้าสิบ คือผมเอาแค่ร้อยเดียวพอพุทโธ ชื่อดีนะครับ ชื่อดีผมบอกเลยรุ่นนี้ดีนะครับ เป็นคำที่หลวงปู่ท่านพูด ติดปากตลอดจะเรียกว่าอยู่ในสมาธินะครับพุทโธพุทโธพุทโธถ้าใครเคยมากราบไหว้หลวงปู่หรือมาหาหรือแบบ ได้เคยได้คุยหลวงปู่ท่านจะชอบพูดคำนี้พุทโธพุทโธพุทโธนะท่านจะพูดแต่อย่างเงี้ย นะครับอืมนะ ท่านจะอยู่ในสมาธิเวลาท่านนอนผมเนี่ยผมพูดเลยนะ สมัยก่อนผมบวชเนี่ยผมพาพระลูกวัดเนี่ยไป ศึกเพราะแต่ก่อนผมอยู่วัดกำแพงแสนนะผมบวชวัดกำแพงแสนบางคนถามอ้าวเบิร์ตทำไมไม่ไม่บวชวัดลังมันนะ คือปู่ย่าตายายผมมากระดูกฝังปักไว้ที่กำแพงวัดวัดกำแพงแสน ก็เลยอยู่ที่นั่นแต่ก่อนหลวงปู่ก็อยู่วัดกำแพงแสนนะครับ ก็ได้มามีโอกาสแบบ ปฏิบัติหลวงปู่แต่ไม่ได้ว่ามาอะไรอย่างนี้นะคือมาบ้างเป็นครั้งคราวมากราบมาไหว้นะครับนะเพราะผมก็ดูแลหลวงพ่อวัดเจ้าวาดอยู่ตอนนั้นที่ป่วยนะครับ เออประมาณนี้นะแล้วผมก็แบบเวลาพระเขาจะสึกอะ ลาสิกขาบทอะ เขาก็อยากจะสึกกับหลวงปู่กันนะครับผมก็ โทรบอกพี่ละโยมรักแต่ก่อนผมเป็นพระผมก็ใช้โยมนะเออเดี๋ยวจะมีพรุ่งนี้เช้าเนี่ยพาพระไปสึกสี่รูปนะอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็พาไปตลอดนะครับพาไปทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเลย และทุกครั้งที่แบบหลวงปู่ท่านลุกมาท่านก็พุทโธพุทโธพุทโธนะท่านลุกมารับสึกเด็กอ่าพระ พระมาสึกเนี้ยนะครับเออนะคือเขาก็มีความแบบ เขาเรียกอะไรนะพี่ ศรัทธาหลวงปู่ไงอยากเป็นสิริมงคลคือ ได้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 ลาสิกขาจากพระเหลืองเนี่ยก็อยากแบบ ลาสิกขากับพระ ที่ท่านแบบ ที่แบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นมงคลกับชีวิตได้ครั้งหนึ่งได้กราบได้ไหว้นะบางคนบอก สึกไปแล้วพี่เบิร์ดผมขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลย ผมไม่เคยได้กราบหลวงปู่แบบ ใกล้ๆอย่างนี้เลยเนี่ยพี่เบิร์ดพาผมมาสึกให้ผมเป็นมงคลชีวิตเลย นะผมเองก็สึกกับหลวงปู่ <laughs> ก็บอกอย่างนี้เลยนะวันที่สึกนี่น้ำตาร่วงเลยนะครับ นะครับใจหายเออต้องบอกอย่างนี้ นะ อ่ะเนี่ย ผมแบ่งบูชาองค์ละ หนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งร้อยบาท ส่งเนี่ยขอครั้งละห้าสิบพี่จะเอาสิบเหรียญยี่สิบเหรียญตามเหรียญผมก็คิดค่าส่งแค่ห้าสิบบาท นะครับอ่าองค์ละร้อยพี่เอาไปแจกลูกแจกหลาน ได้เลยนะ ได้เลยนะครับเออนี่ครับ นะอันนี้มาแบ่งปันกันนะครับผมนะเออเมื่อกี้ผมว่าจะพูดอะไรผมลืมไปแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับนึกขึ้นได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้ที่เอามาน้อยๆคืออยาก มันเล่าอะไรบ้างนะครับผมนะแบบอยากพูดคุยนะครับนะขายแต่พระ <laughs> นะอยากพูดคุยบ้างนะครับนะอ่าพรุ่งนี้นะครับเรียนเชิญนะท่านใดอยากมา ร่วมงานกฐินวัดลังหมันนะครับก็เรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้นะครับนะที่วัดลังหมันกัน นะครับรับรองพี่นะ บอกเลยเอาพูดคำๆนะพี่มีตัง ยี่สิบบาทที่เขาที่เขาแซวกันใช่ไหมใน TikTok มีตังยี่สิบบาทไปซื้อข้าวยังไม่ได้พรุ่งนี้มีตังยี่สิบบาทพี่มาใส่พุ่มผ้าป่ารับรองเดินกินได้เลยร้านค้าหลายร้อยร้านค้า มาเปิดบูธนะลงทานเดินชิมช็อปได้เต็มที่เลยพี่ <laughs> นะครับอ่าพรุ่งนี้เรียนเชิญกันที่วัดลังหมันนะครับผมนะอืมนะอ่านะครับวันนี้ขอขอบคุณเอาแค่นี้แล้วกันนะนะครับเดี๋ยวว่างๆมานั่งเล่านั่งคุยเล่นกันต่อนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับที่สนับสนุนผมมาเสมอมานะครับผมก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ปลายปีแล้วนะครับผมนะใครยังไม่มีวัตถุมงคล นะครับที่เอาไว้เดินทางติดตัวเดินทางนะครับผมนะก็เรียนเชิญนะครับ ดูได้นะอีกสองเดือนเองนะแป๊บๆเออเก็บไว้สักคนละองค์สององค์สามองค์ หยอดวันละองค์นะองค์ละร้อยนี่กำลังดีเลยนะพี่นะเออนะเวลากลับบ้านไปแจกลูกแจกหลานกันนะครับผมนะอ่ะวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ อี พี หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกฝากติดตามด้วยนะครับส่วนท่านใดที่จองมาไว้แล้ว วันจันทร์จัดส่งพร้อมกันทีเดียวนะครับผมนะอดใจรอสักนิดนะครับของดีถึงมือแน่นอนวันนี้สวัสดีครับ